คลองฟูนัน-เตโช ความภูมิใจของชาติ ที่ถูกยัดเยียดให้กับชาวกัมพูชาโดยรัฐบาลของพวกเขาเอง ส่อแววเหลวตั้งแต่ยังไม่เริ่ม หลังจากผู้เชี่ยวชาญและนักวิเคราะห์ทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงประชาชนในพื้นที่ ชี้เห็นถึงปัญหาต่างๆ ที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ รวมถึงความไม่สมเหตุสมผลของโครงการในด้านงบประมาณ ล่าสุดยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ และยังขาดความชัดเจนในเรื่องสำคัญต่างๆ นักการเมืองกัมพูชาชี้ เหตุผลที่จะลดการพึ่งพาเวียดนามในด้านโลจิสติกส์เป็นแค่ข้ออ้าง แต่เหตุผลที่แท้จริงกลับเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์และการเมือง ในมุมมองของชาวกัมพูชาและรัฐบาลเขมร โครงการสร้างคลองฟูนัน-เตโช คือความภาคภูมิใจของชาติ เพราะนอกจากจะสามารถลดบทบาทในด้านโลจิสติกส์ของประเทศไม้เบื่อไม้เมาอย่างเวียดนามได้แล้ว ยังสามารถเพิ่มบทบาทของกัมพูชาในด้านความมั่นคงของภูมิภาค รวมถึงการที่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ในการสร้างอำนาจต่อรอง ในเรื่องเขตแดนทางทะเลในพื้นที่อ่าวไทยได้ จากการที่มีพันธมิตรอย่างจีนที่มีบทบาทเสมือนมือพ่อมือลูกมานานหลายปี แต่หากวิเคราะห์จากสภาพและเงื่อนไขตามความเป็นจริงแล้ว โครงการคลองฟูนัน-เตโช ก็อาจจะไปไม่ถึงฝัน จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับโครงการนี้ Radio Free Asia สื่อต่างประเทศที่เน้นการนำเสนอปัญหาทางด้านสิทธิมนุษยชน และการละเมิดประชาธิปไตย รายงานว่าแผนการของกัมพูชาในการสร้างคลองเชื่อมระหว่างเมืองหลวงกับชายฝั่งทะเล เพื่อยุติการพึ่งพาท่าเรือของเวียดนาม ได้ก่อให้เกิดคำถามมากมาย เกี่ยวกับความสามารถในการดำรงอยู่ทางเศรษฐกิจ และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของกัมพูชา ผู้สื่อข่าว Radio Free Asia เดินทางไปสำรวจเส้นทางน้ำที่ได้รับการเสนอ และพูดคุยกับผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ที่ต้องย้ายออกไป ห้องครัวที่ทรุดโทรมของมอดเย็น ชาวนาวัย ห้าสิบหก ปี ที่ถูกสร้างอยู่ใต้ต้นมะม่วงแก่ๆต้นหนึ่ง ที่แม้ว่าฤดูกาลใกล้จะสิ้นสุดแล้ว แต่ก็ยังไม่มีผลบนกิ่งก้าน กำแพงห้องครัวบางส่วนหลุดออกไป แต่ครอบครัวไม่มีแผนจะซ่อมแซม เธอบอกว่าเรากำลังจะย้ายออกไปอยู่แล้ว ห่างไปจากบ้านของเธอในหมู่บ้านเชยอุดมสอง อำเภอเกียนสวาย จังหวัดกันดาร ไปเพียงไม่กี่ร้อยเมตร มีสถานที่ก่อสร้าง ซึ่งรัฐบาลกัมพูชาได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์ โครงการอันยิ่งใหญ่ของอดีตผู้นำฮุนเซน ซึ่งก็คือคลองฟูนัน-เตโช เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา มีผู้คนหลายร้อยคนได้รับเชิญให้เข้าร่วม การเปิดตัวโครงการมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ โดยพวกเขาโบกธงและปล่อยลูกโป่งไปพร้อมกับการตีกลองแสดงความยินดี และพระสงฆ์สวดมนต์ให้พร เส้นทางน้ำความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร จะเชื่อมต่อแม่น้ำโขงในเมืองหลวงพนมเปญ จังหวัดกันดาร และตาแกวในแผ่นดินใหญ่ กับจังหวัดแกบที่ติดกับอ่าวไทย ความสำคัญของโครงการนี้ก็คือจะช่วยลดการพึ่งพาเวียดนาม ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านทางใต้ที่เป็นประตูสู่ตลาดโลกของกัมพูชา นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตสัญญาในสุนทรพจน์ของเขาว่าคลองซึ่งเป็นผลงานสร้างสรรค์ของบิดาของเขาจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเสริมสร้างความเป็นอิสระส่งเสริมการค้าอุตสาหกรรมการเกษตรและโลจิสติกส์และให้ความมั่นใจได้ว่าจะมีการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพ แต่โครงการดังกล่าวจะทำให้บ้านเรือนราวหนึ่งหมื่นหลังต้องอพยพออกไปและกลืนกินพื้นที่เกษตรกรรมบางส่วนที่อยู่ตามแนวคลองด้วยประชาชนในพื้นที่บอกว่าพวกเขาไม่ได้รับเงื่อนไขการชดเชยที่ชัดเจน ในขณะเดียวกันเวียดนามก็รู้สึกวิตกกังวลกับแนวโน้มที่คลองที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนจะทำให้ปริมาณน้ำไหลลงสู่แม่น้ำโขงไปยังสามเหลี่ยมปากแม่น้ำที่สำคัญสำหรับการปลูกข้าวแต่รัฐบาลกัมพูชากลับไม่สนใจพันธมิตรเก่าและไม่สนใจกับข้อกังวลของเวียดนาม หลายสัปดาห์หลังจากการวางศิลาฤกษ์ก็ไม่มีสัญญาณความคืบหน้าของโครงการเลยลำธารสีน้ำตาลที่ไหลเอื่อยๆไปตามแม่น้ำโขงเลียบไปตามโรงงานปุ๋ยที่สร้างขึ้นโดยชาวจีน มีป้ายขนาดใหญ่เขียนไว้ว่าเราทุกคนสนับสนุนคลองฟูนัน-เตโช นายทองนเรนผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ยืนยันว่าเราทุกคนสนับสนุนโครงการคลอง รัฐบาลได้รณรงค์อย่างเต็มที่เพื่อส่งเสริมให้คลองแห่งนี้เป็นที่รู้จักแก่ประชาชนโดยมุ่งหวังที่จะนำน้ำไปสู่ทุ่งนาที่แห้งแล้งเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนและลดต้นทุนการขนส่ง เรือจะแล่นไปมาทุกวันนายทองนเรนกล่าวและเสริมว่านักท่องเที่ยวอาจจะมาชมทัศนียภาพอันงดงามนี้ ในฐานะพลเมืองชาวกัมพูชาคนหนึ่งผมรู้สึกภูมิใจกับโครงการนี้ อย่างไรก็ตามนายทองนเรนและคนอื่นๆรู้สึกกังวลเกี่ยวกับการไม่มีข้อมูลความคืบหน้าเกี่ยวกับค่าชดเชยที่รัฐบาลจะให้พวกเขาที่ต้องย้ายออกไป รวมถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและแม่น้ำซึ่งเป็นรากฐานการดำรงชีพของพวกเขา การย้ายถิ่นฐานไม่มีข้อดีอะไรเลยมอดเยนชาวนาคนเดิมกล่าวเมื่อเราไปที่ใหม่เราต้องปลูกพืชผลทั้งหมดใหม่แย่กว่านั้นคือเราไม่รู้ว่าจะต้องย้ายไปอยู่ที่ไหน ชาวบ้านยืนกรานว่าพวกเขาจะยอมย้ายออกไปก็ต่อเมื่อได้ค่าชดเชยที่เหมาะสมแล้วเท่านั้นแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใดมันน่าหงุดหงิดสำหรับเราจริงๆเธอกล่าวเสริม เกษตรกรจำนวนมากต่างเผยเห็นความหงุดหงิดกับนักข่าว Radio Free Asia ในระหว่างเดินทางไปตามเส้นทางที่จะสร้างคลองจากเมืองกันดารและตาแก้วไปจนถึงจังหวัดแกบ คีนยาเกษตรกรชาวไร่ชาวนาจากตาแก้ววัย หกสิบสอง ปีกล่าวว่าถึงแม้เขาจะได้ยินมาว่าคลองจะไหลผ่านที่ดินของเขาแต่ก็ยังไม่มีข่าวคราวใดๆเกี่ยวกับการชดเชย ไม่ใช่แค่ผมเท่านั้นแต่ยังมีครัวเรือนอีกกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนในพื้นที่นี้ที่ได้รับผลกระทบแต่ไม่มีใครมาหาเราไม่มีใครพูดคุยกับเราเลยเขากล่าวผมไม่ต้องการเงินชดเชยด้วยซ้ำผมแค่หวังว่าพวกเขาจะไม่สร้างคลองที่นี่ รัฐบาลยอมรับว่ากระบวนการชดเชยต้องเร่งดำเนินการและเรียกร้องประชาชนให้มีความอดทน ทางการยังไม่ได้ประกาศอัตราค่าชดเชยและได้มีการแก้ไขการประเมินขอบเขตผลกระทบของโครงการด้วย นายสันจันทน รองประธานสภาพัฒนากัมพูชาคนแรก กล่าวกับสื่อมวลชนในเดือนกรกฎาคมว่า โครงการนี้จะส่งผลกระทบต่อครัวเรือนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า หลังคาเรือน พื้นที่ที่อยู่อาศัยเกือบ สามร้อยเจ็ดสิบ เอเคอร์ หรือราว เก้าร้อยสามสิบหก ไร่ และพื้นที่นาข้าว ไร่นา เจ็ดพันสองร้อย เอเคอร์ หรือราว หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสิบหก ไร่ แต่เพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมา การคาดการณ์ดังกล่าวก็ถูกปรับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นประมาณ หนึ่งหมื่น หลังคาเรือน สะพาน สามสิบ แห่ง ถนน สามสิบหก เส้น เขื่อนและคลองขนาดเล็ก หกร้อย แห่ง และพื้นที่เกษตรกรรมมากกว่า สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ ในขณะที่ชาวบ้านยังคงไม่ทราบอะไรแน่ชัด ดูเหมือนว่าผู้วางแผนของรัฐบาลยังคงกำลังสรุปรายละเอียดเส้นทางของคลองอยู่ ชาวบ้านกล่าวว่า ชุมชนบางแห่งได้รับคำสั่งให้เตรียมย้ายออกไป แต่ต่อมาได้รับคำสั่งให้คงอยู่ที่เดิม รัฐบาลยังไม่ได้ประกาศชื่อบริษัทที่จะกำกับดูแลการก่อสร้างด้วยซ้ำ นักวิเคราะห์ชาวกัมพูชาที่ขอไม่เปิดเผยชื่อกล่าวว่านี่ถือว่าเป็นแนวทางที่สะท้อนความเป็นตัวตนของนายฮุนเซนมาก พร้อมทั้งแสดงความกังขาเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวในประเทศที่เสียงคัดค้านถูกคุกคามมาหลายปีแล้ว หรืออาจจะเลวร้ายกว่านั้นด้วยซ้ำ มีการโฆษณาอย่างยิ่งใหญ่สำหรับสิ่งที่พร้อมเพียงครึ่งเดียว Radio Free Asia ได้ติดต่อไปยังหน่วยงานที่กำกับดูแลโครงการเพื่อสอบถามถึงความคืบหน้า แต่พวกเขาปฏิเสธที่จะตอบกลับ นักวิจัยและนักวิเคราะห์ชาวกัมพูชาไม่เต็มใจที่จะหารือถึงความเป็นไปได้ของปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นกับคลองฟูนัน-เตโชกับ Radio Free Asia และสื่อในประเทศให้ความสนใจแต่เพียงประโยชน์ที่ได้รับการยกย่องเท่านั้น คลองดังกล่าวมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าโครงการถนนนำทางและระบบโลจิสติกส์โตเลบาสักได้รับการเสนอและอนุมัติในตอนที่นายฮุนเซนดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีและได้รับการยกย่องจากสาธารณชนว่าเป็นมรดกอันยิ่งใหญ่ของผู้นำอาวุโสคนนี้ คำว่าเตโชในชื่อคลองแปลว่าทรงพลังในภาษาเขมรสะท้อนถึงตำแหน่งกิตติมศักดิ์ของฮุนเซนซึ่งก็คือสมเด็จเตโชที่ปรากฏในโครงการอื่นๆของกัมพูชาอีกมากมายโครงการนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันเกิดของเขาเมื่อวันที่ห้าสิงหาคม ฮุนมาเนตเป็นทายาทที่พ่อของเขาเลือกเข้ามาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากประกาศว่า รัฐบาลและประชาชนชาวกัมพูชาจะสร้างคลองให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามนักวิเคราะห์ชาวกัมพูชาที่ประจำอยู่ในกรุงพนมเปญกล่าว นักเคลื่อนไหวทางการเมืองลิมคิมซอและอดีตนักเคลื่อนไหวจากกลุ่มสิ่งแวดล้อม Mother Nature Cambodia กล่าวว่า โดยพื้นฐานแล้วคลองดังกล่าวเป็นข้อตกลงทางการค้าระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐบาลกัมพูชากับธุรกิจต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนก่อนอื่นเลยมันเป็นโครงการทางธุรกิจลิมกล่าวในขณะที่ยังลี้ภัยในสถานที่ที่ไม่เปิดเผยนายฮุนมาเนตบอกว่าโครงการนี้จะช่วยเหลือชาวกัมพูชาแต่มันจะไม่ช่วยอะไรเลยภาคการเกษตรของเราไม่ได้ทำผลงานได้ดีนักและเราก็ไม่มีสินค้าส่งออกมากนักด้วย เธอกล่าวหารัฐบาลว่าขายไม้และทรัพยากรธรรมชาติของประเทศให้กับจีนและเวียดนามคลองที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเรื่องพวกนั้นแต่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชนเลย คำถามเกี่ยวกับกรอบเวลาและงบประมาณ ผู้สังเกตการต่างชาติตั้งคำถามถึงความยั่งยืนของโครงการนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชา และกล่าวว่ากรอบเวลา สี่ถึงหก ปีในการก่อสร้างนั้นไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว นักวางแผนที่พิจารณาความเป็นไปได้ในการขุดคลองระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ข้ามคลองคอดกระในภาคใต้ของไทย ระบุว่าใช้เวลา สิบ ปีจึงจะแล้วเสร็จ โดยมีต้นทุนราว สองหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ไบรอัน เอเลอร์ ผู้อำนวยการโครงการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากสถาบันวิจัย stimson center ในกรุงวอชิงตันดีซี กล่าวกับ Radio Free Asia ว่า โครงการนี้ของกัมพูชา ดูเหมือนจะอยู่ในสถานะทางการเงินที่ไม่มั่นคง รายละเอียดการเป็นเจ้าของและการจัดหาเงินทุนสำหรับโครงการนี้มีการเปลี่ยนแปลงทุกเดือน นายฮุนมาเนตกล่าวในพิธีวางศิลาฤกษ์ว่าแทนที่จะเป็นโครงการที่ได้รับการลงทุนจากต่างชาติ ที่ในตอนแรกมีรายงานว่าบริษัทของรัฐจีนเป็นผู้ลงทุนหลักภายใต้โครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ปัจจุบันคลองดังกล่าวจะถูกสร้างขึ้นด้วยเงินของกัมพูชาเป็นหลัก ชาวกัมพูชาจะมีส่วนในการลงทุนหลักของโครงการถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การประกาศของนายกรัฐมนตรีเขมรมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดความกังวลเกี่ยวกับการควบคุมของจีนเหนือคลอง แต่กลับทำให้เกิดคำถามใหม่เกี่ยวกับการจัดหาเงินทุน กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังไม่ชัดเจนว่าเงินจะมาจากที่ใด นักวิเคราะห์ชาวกัมพูชาอีกรายหนึ่ง คือนายวรรณฤทธิ์ชะเฮียงกล่าวว่าต้นทุนการก่อสร้างที่รัฐบาลประเมินไว้ว่าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ น่าจะต่ำเกินไป นายวรรณฤทธิ์เปิดเผยในการสัมมนาออนไลน์ที่จัดขึ้นโดยกลุ่มวิจัยสถาบัน ไอ ซี เอส Yusof Ishak ของสิงคโปร์ว่าการดำเนินโครงการให้สำเร็จภายใต้ตัวเลขงบประมาณในปัจจุบันถือว่าเป็นความท้าทาย นักเศรษฐศาสตร์บางคนกล่าวว่าการขนส่งสินค้าออกจากกัมพูชาผ่านท่าเรือของเวียดนามจะยังคงมีค่าใช้จ่ายถูกกว่าการขนส่งไปตามคลองไปยังท่าเรือที่กำปงที่ยังไม่ได้รับการปรับปรุง ที่ความลึก ห้าจุดสี่ เมตร คลองจะสามารถรองรับเรือที่มีขนาดบรรทุกสูงสุด ห้าพัน ตันได้เท่านั้น เรือที่มีขนาดใหญ่กว่านั้นยังคงต้องใช้เส้นทางเวียดนาม นายสมรังสีศัตรูตัวฉกาจของฮุนเซนและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านอาวุโสแย้งว่าการคาดการณ์ของรัฐบาลเกี่ยวกับผลกำไรของคลองนั้นไม่น่าเชื่อถือ รักษาการผู้นำของพรรคกู้ชาติกัมพูชาซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ลี้ภัยไปต่างประเทศกล่าวหารัฐบาลฮุนมาเนตว่าจงใจเพิกเฉยต่อโอกาสต่างๆที่ท่าเรือสีหนุวิลของกัมพูชามีให้ซึ่งมันจะเกิดประโยชน์กว่านี้หากได้รับการบริหารจัดการที่ดีกว่านี้ร่วมกับเส้นทางรถไฟที่สามารถใช้งานได้เป็นเรื่องที่มองไม่เห็นเลยว่าคลองนี้จะมีบทบาทในการค้าทางทะเลระหว่างประเทศสำหรับกัมพูชาได้โดยที่ไม่พึ่งพาท่าเรือน้ำลึกแห่งเดียวของประเทศที่สีหนุวิล นายสมรังสีโทษว่าโครงการดังกล่าวเป็นความหลงตัวเองของนายฮุนเซนและตั้งข้อสังเกตว่าเหตุผลที่แท้จริงของโครงการคลองนี้ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจแต่เป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์และการเมือง ไอเลอร์กล่าวว่าการที่คลองมีความคืบหน้าเร็วแค่ไหนถือเป็นคำถามสำคัญ อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องปกติที่โครงการต่างๆจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์แต่กลับไม่มีความคืบหน้าใดๆเป็นเวลานานผมกล้าเดิมพันว่าคลองฟูนัน-เตโชจะเป็นหนึ่งในนั้น ก่อนหน้านี้เคยมีบทวิเคราะห์ของสื่อดัง Financial Times ที่ดูเหมือนจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับมุมมองของนายสมรังสีที่คลองฟูนัน-เตโชไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับกัมพูชามากนักหรือสามารถลดบทบาทของเวียดนามลงไปได้ นักวิเคราะห์ชาวเวียดนามต่างระบุว่าแม้ว่าโครงการคลองฟูนัน-เตโชจะเดินหน้าต่อไปแต่รัฐบาลเวียดนามยังคงมีอำนาจต่อรองเหนือกัมพูชาเนื่องจากเรือที่บรรทุกสินค้าเกิน หนึ่งพัน ตันยังคงพึ่งพาท่าเรือของเวียดนาม กัมพูชาจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้โดยใช้เรือขนาดเล็กลงซึ่งอาจทำกำไรได้น้อยกว่าแต่ก็ยังถือว่าสามารถทำได้ จากการคำนวณการส่งออกของกัมพูชาไปยังเวียดนามเติบโตขึ้นมากกว่า แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หก ปีที่ผ่านมาจาก สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบแปด เป็น สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้วในไตรมาสแรกของปีนี้เวียดนามซื้อสินค้าจากกัมพูชาถึงร้อยละยี่สิบสอง การส่งออกถือเป็นปัจจัยสำคัญยังไม่มีประเทศอื่นใดที่ยอมซื้อสินค้าจากกัมพูชามากถึงหนึ่งในห้าเหมือนเวียดนาม ในความเป็นจริงสินค้าส่งออกของกัมพูชาหลายรายการถูกส่งออกต่อโดยเวียดนามไปยังจีนดังนั้นรัฐบาลเขมรอาจคิดว่าสามารถตัดคนกลางอย่างเวียดนามออกไปได้แต่ก็ทำไม่ได้อยู่ดี อาจกล่าวได้ว่าสิ่งที่กัมพูชาพึ่งพาเวียดนามมากที่สุดก็คือเศรษฐกิจของกัมพูชาจะต้องถูกรวมเข้ากับห่วงโซ่อุปทานของเวียดนามมากขึ้น มองไปรอบๆเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในทศวรรษหน้าลาวมีพลังงานน้ำไทยมีการผลิตยานยนต์มาเลเซียมีการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ฟิลิปปินส์มีโครงการเศรษฐกิจสีเขียวและอินโดนีเซียมีทรัพยากรธรรมชาติและการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าภูมิภาคนี้กำลังสร้างตัวเองให้โดดเด่นแต่กัมพูชาดูเหมือนจะติดอยู่กับการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่มีมูลค่าเพิ่มต่ำการเติบโตทางภาคการเกษตรและการท่องเที่ยวบางส่วนเป็นภาคส่วนที่ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจจีนภาคการก่อสร้างของกัมพูชาซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตส่วนใหญ่ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาน่าจะประสบปัญหาอันเป็นผลมาจากภาวะถดถอยของภาคส่วนดังกล่าวในจีน แม้ว่ายุทธศาสตร์ห้าเหลี่ยมของรัฐบาลเขมรซึ่งเป็นแผน ยี่สิบห้า ปีเพื่อทำให้กัมพูชาเป็นประเทศที่มีรายได้สูงจะเต็มไปด้วยความมั่นสัญญาอันยิ่งใหญ่แต่กลับยากที่จะเห็นประเทศนี้สามารถปรับปรุงประสิทธิภาพของแรงงานได้อย่างมีนัยสำคัญซึ่งกัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีสถานะที่แย่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นหมายความว่ากัมพูชาไม่สามารถแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ในอุตสาหกรรมระดับสูงที่มีมูลค่าเพิ่มสูงและแรงงานของกัมพูชาก็ไม่ได้มีต้นทุนต่ำอีกต่อไป และด้วยจำนวนประชากรที่น้อยกว่าคู่แข่งมากกัมพูชาจึงเสียเปรียบในด้านขนาดด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้กัมพูชาต้องพึ่งพาการให้บริการด้านห่วงโซ่อุปทานของเวียดนามและจะต้องพึ่งพาระบบโลจิสติกส์ของเวียดนามต่อไป การให้เหตุผลในการสร้างคลองฟูนัน-เตโชเพื่อลดการพึ่งพาเวียดนามในด้านการขนส่งสินค้าจึงอาจจะเป็นเพียงข้ออ้างต่อสาธารณชนเท่านั้น และนั่นยิ่งทำให้ความคุ้มค่าในการก่อสร้างคลองของกลุ่มบริษัทจีนอาจจะน้อยลงไปอีก นอกเสียจากว่ารัฐบาลจีนจะใช้เส้นทางนี้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอิทธิพลในด้านการทหารในพื้นที่อ่าวไทยและพื้นที่โดยรอบ ซึ่งหมายถึงการที่อาจจะต้องยอมเสี่ยงขาดทุนเพื่อผลลัพธ์ในทางการเมืองและการทหาร ประกอบกับปัญหาต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นทำให้ความเป็นไปได้ที่โครงการสร้างคลองฟูนัน-เตโช จะประสบความสำเร็จตามที่รัฐบาลเขมรได้ประกาศเอาไว้ลดน้อยลงไป และจะมีชะตากรรมเหมือนกับโครงการสร้างเมืองสีหนุวิลที่ประสบความล้มเหลวไปแล้ว อย่าลืมว่าแม้แต่โครงการ ซี แอล วี ดี ที เอ ที่นายฮุนเซนปั้นมากับมือมานาน รัฐบาลเขมรยังต้องยอมถอยในที่สุด